คืนนี้ร่วมจับตาซากขยะอวกาศ ขนาดใหญ่ตกกลับเผาไหม้ในบรรยากาศโลก มีโอกาสมองเห็นได้ในไทย เศษขยะอวกาศในครั้งนี้คือแบตเตอรี่ 9 ก้อนที่มีมวลรวมประมาณ 2.6 ตัน ซึ่งถูกปลดออกจากสถานีอวกาศนานาชาติเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2567 นี้ให้ค่อยๆ ลดระดับวงโคจรลงมาเผาไหม้ในบรรยากาศโลก องค์การอวกาศยุโรป หรือ ESA ระบุว่าขยะอวกาศดังกล่าวจะตกกลับสู่ชั้นบรรยากาศโลกในคืนนี้อีกระหว่างเวลา 4 ทุ่มครึ่งไปจนถึงตี 5 ครึ่งโดยประมาณ ซึ่งคาดว่าเศษขยะส่วนมากจะถูกเผาไหม้ไปหมดในบรรยากาศโลกแต่ด้วยมวลและขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ ทำให้อาจมีบางส่วนหลงเหลือตกมาถึงพื้นโลก ทั้งนี้ด้วยข้อมูลปัจจุบันพื้นที่ของประเทศไทย ยัดงอมีความเสี่ยง จากการตกของเศษขยะดังกล่าว ในช่วงประมาณ 5 ทุ่มครึ่งถึงตี 3 กว่าๆจากตำแหน่งวงโคจรของสถานีอวกาศนานาชาติ โดยหากขยะอวกาศดังกล่าวตกกลับโลกเหนือพื้นที่ประเทศไทย จะปรากฏเป็นลูกไฟสว่างวาบบนฟ้า และอาจกินระยะเวลาให้มองเห็นได้นานหลายวินาที ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร หรือช่วงเวลาการตกกลับสู่โลกอย่างชัดเจนเดี๋ยวจะ มาอัปเดตและรายงานเพิ่มเติมกันนะครับ กดติดตาม Channel 10 LNW ทศเทพรอไว้ได้เลยครับซากขยะอวกาศตกกลับโลกคืนนี้มีโอกาสเห็นได้ในไทย รอชมเรื่องอัศจรรย์ด้วยกันนะครับ